สวัสดีค่ะพี่น้องว้าเบิ่งผู้ใดนี่มื้อนี้
สวัสดีจ้า
ฮายแสงอรุณบุญอยู่ค่ะพี่น้องนางเอกในตำนานมื้อนี้
โอ๊ย
มายามกันได้มื้อนี้ไปเฮา
โอ๊ย คิดฮอด
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยบ่ต้องหยอดไปย่างไปย่างมันสิฮ้อนแดดไปเฮามาหยังกันมื้อนี้
<chuckles> บ่พ้อหน้ากันโดนเดะเนาะนี่ แม่รุ่งน่ะ
อืม
เป็น เออ เป็นนักร้องในใจเลยจ้า <chuckles>
แน่เอาอีกแล้วไปเฮามื้อนี้มาหยังก็ว่า
มา มื้อนี้มากินตำบักหุ่งกันแบบว่ารัว ๆ เลยจ้ะ มีปลาเผานำ
ป้า โอ้
มื้อนี้ฝีมือแม่รุ่งนะคะ เป็นคนเลี้ยงค่ะ ต่อไปสิมีอีกระลอกหนึ่ง <laughs>
ป้าโต โอ้แน่ โอ้บอกก็ยังแบบว่าจะโอ้ยร่ำรวยเด้นี่มาเลี้ยงแฮงนะ คิดฮอดเนาะ คิดฮอดคิดฮอดมายาม
จ้ะ
มายามคุณแสงอรุณถึงที่พักเลยนะคะวันนี้
อาจ้ะ อาดีใจค่ะได้เจอเพื่อนเก่านะคะ
ว่าโต
ได้เจอเพื่อนเก่าด้วย
โอ้ เอ้ยอย่าใช้คำว่าเพื่อนเก่ามันมันเหมือนโดนมันเหมือนเก่ามากเลยนะ
อ๋อ ไม่ ไม่เก่าค่ะ
<laughs>
ไม่เก่าค่ะ
เขามีน้ำกินบ่
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อน้ำอยู่นี่ก็ได้จ้ะ
เอาน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเออ
เอาซื้อแนวกินอีก ผลไม้ หวานหวาน ตอนนี้อยู่ไสก่อตอนนี้
ตอนนี้อยู่บ้านหนองใสจ้าอยู่
บ้านหนองใส
เอ่อ หมอลำคณะเสียงอีสานนะคะมื้อนี้
อ่า
แม่ออนหรือแม่ต๋องนะคะ ได้มา เออ แบบประจำอยู่ทีมงานเก่านะคะ แบบว่าบ้านเกิดก็ได้ค่ะ
บ้านเกิดนะคะคุณคันเว้าภาษาหมอลำกับแสงอรุณนะคะบ่
<chuckles>
ชื่ออื่นเขาเจะบ่ค่อยชินดอกบ่บ่ค่อยชินดอกเว้าเว้าผิดเว้าถูก
แม่นบ่ จ้า <chuckles>
ชื่ออื่นเขาเจ้าบ่ค่อยชินหูต้องแสงอรุณบุญอยู่
จ้ะ อืม แม่แสงอรุณนะคะ แม่แสงอรุณ
เออ
บุญโญค่ะ
ค่ะแสงอรุณบุญอยู่คนเขาจะรู้จัก
จ้ะ
อันนี้รู้จักผู้ใดก็ต้องรู้จัก
<chuckles> อืม จ้ะ อืม ก็บ่ธรรมดานะคะ แม่รุ่งนภาก็ได้
โอ้ยรุ่งนภาก็เป็นแค่หมอลำธรรมดา
<laughs>
บ่มีผู้ใดรู้จักปานนั้น
<chuckles>
บ่มีคนรู้จักปานนั้นบ่มีคนรู้จัก
บ่ เป็นหยังสิบ่รู้จักนะคะ
อืม
รู้จักนะคะ รู้จักแบบคักเลย เยอะแยะมากมาย
เนี่ยแล้วเฮารู้จักกันเนาะเฮาก็เลยรู้จัก
<laughs>
ผู้อื่นบ่รู้จักนำเฮาเด้
แบบเวลาโดนปานใดเสียงก็ยังคือเก่าค่ะ อืม เสียงมาตรฐานนะคะ
อืม เนี่ย
แม่รุ่งนภา
ญ้อนว่าเลาญ้องข้อยดีแล้วข้อยเลยนำเลามา
<laughs>
แนวอื่นข้อยบ่ปานใดเดะ เลาญ้องข้อยดีข้อยเลยนำเลามาไกลปานใดข้อยก็นำมา
จ้ะ <chuckles>
ญ้อนว่าเลาญ้องข้อยดี
อ้าว เนาะ ธรรมดาล่ะเนาะ แบบถูกชะตากันนะคะไปอยู่ไสก็บ่เคยลืมกันเลยค่ะ
เออ เฮารู้จักกันจักปีแล้ว
อือ ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วบ่ เออ สี่ ปีพอดีกับปีนี้
สี่ปีแล้วเนาะ
จ้ะ สี่ ปีแล้ว
ไปไสก็ยังนำกันไปอยู่โอ้ยเฮาก็ได้
อุ๊ย ดีใจนะคะ ดีใจแบบว่า แสงอรุณน่ะก็บ่ค่อยมีหมู่ปานใดเดะ เพราะว่า
เนี่ย
เออ เพราะว่ามีแต่คนว่าเป็นหยังคือเชิดแท้
เนี่ยมันพอปานกันนั่นล่ะคันค่อยมาพ้อกัน
อา <laughs> คือเชิดแท้ เป็นตาหยิ่งแท้ว่าติ
เออ เออแม่นๆคนก็สิคล้ายๆกันไปเฮาไปซื้อน้ำก่อน
อืม จ้ะ
เอาเอาค่อยว่ากัน
จ้ะ
อ่าถึงห้องแล้วบัดนี้มาแกะกับข้าวแล้วค่ะพี่น้องนั่น โอ๊ย บัดนี้เรามีมาเพิ่มเดะบัดนี้สมาชิกมาเพิ่ม หน้าตาคุ้นคุ้นโอ๊ย
จ้าสวัสดีค่ะ
เห็นกันดู๋ดู๋เดะ <chuckles>
ผู้ผู้ใดบ่ฮู้จักนี่บ่ได้เด้เพิ่น
แม่น
เอา
เพราะว่าเพิ่นแบบว่าโด่งดังในโลกโซเชียล
แม่น
เออกำลัง
แม่น
เออ
เฮ็ดคลิปเลี้ยว
โอ้
นะ
จ้ะเอ
<laughs>
อกำลังเลี้ยวอยู่
โอ้ กำลังเที่ยว
แม่น
จ้า
<chuckles> มาเฮ็ดเสียงคือเนาะ กำลังเรียว
อาแม่น
อืมกำลังเลี้ยวกับเลี้ยวกำลังเป็นสาวเลี้ยวอยู่
โอ๊ยเนาะ อยาก
จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิฝากเนื้อฝากตัว หัดคลิปเรียวเนาะ <laughs>
เออนั่นล่ะเราเป็นต้องเป็นครอบครัวเลี้ยวนำกันค่ะ
เออเออเออเนาะเออ ๆ บัดทีนี้สิได้มาฝากเนื้อฝากตัวตั่วนี่แหม
เอ้ยฝากฝากฝากเนื้อฝากตัวฟังทางเอื้อยนำแหน่ให้เอิ้นเอื้อยซะ
โอ๊ย
อา
เนาะเออ
เออ
เออ
คันสิเอิ้นแม่ก็สิจั่งใดบุเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้เอิ้นอั่น
อืม แน่ะ
แม่น
อืม
พี่
เบิ่งหน้าตาเนี่ยเพิ่นบ่ทันได้ถึงไอ้เวลาเอิ้นแม่เพิ่นยังอื้อหน้าเพิ่นยังอ่อนๆอยู่
บ่แม่นหน้าหนูก็สิไปหลายกว่าแล้ว
แน่
อันนี้ว่าสิว่าอยู่เด้อย่าลิย้านย่าลิน้อยใจนะ
ดิ
เออนั่นน่ะ
เบิ่งหน้าผากเพิ่นโลด
เออ
อืม
โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดทีนี้มาไป
<laughs>
มาไปไกลกว่าเอื้อยกว่าพี่กว่าแม่แท้เนาะบัดทีนี้นั่นน่ะเออ
นับบ่ อันนี้มัน มันเป็นนำแนว
แม่นบ่
อันนั้นเนี่ย
เออ เขาเอิ้นมันเป็นนำแนว
เอออันนี้มันเป็นนำแนวเดะเอ
มันบ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวกับอายุ
อ๋อจ้ะเป็นน้ำ
อเออ
มันเดือ
แนวนะ
มาตั้งแต่เกิดอันนี้
อา
อ๋อเป็นมา
น่ะนะแม
หน้าหน้า
ตั้งแต่เกิด
่น
ผากกว้างเป็น
เพิ่นเพิ่นก็บ่เฒ่าจักเที่ยเพิ่นก็โตส่ำเก่านี่ล่ะเฮ็ดยามใดก็โตส่ำเก่า
แม่นเนาะ
แม่นบ่เอ้าเว้าจั่งใดพี่น้องเพิ่นรู้จักอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะหน้า
ลูก
ฮู
คือแหล่แท้
้
อือ
หือบ่แล
บ่แหล่ดอกในนี้บ่แหล่นี่
นี่ล่ะ นี่ล่ะจุดขายของเราคือหน้าแหล่เด้
แม่นบ่เออเนาะเอาความจริงมาเว้ากันเลยเดะ
โอ้ นี่แหละ
แม่นบ่ต้องมี
เออ
จุดขายคือหน้าแหล่พะนะ
เออ
เออ
เพราะว่าเราบ่ต้องใช้แอปเฟกเอิบหยังซั้นเดะ
เออ อืม
แม่นเออบัดยามพี่น้องเพิ่นพ้ออีหลีโอ๊ยก็จั่งสิจำได้นั่นตั่วเออเนาะแม่นแม่นแม่นเลย
แม่น แม่น อันนี้สิเว้าสู่ฟังเดะอั่นเคยอั่นแม่นบ่ล่ะเคยไปรำบัดทีนี้
จ้า
ผู้บ่าวเพิ่นมาให้ทิปหน้าเวทีเนาะพะนะ
เอ
เออ
อ
เดี๋ยวอ่า
เออ
เดี๋ยวอั่นอ้ายสิเข้าไปหาเด้อล่ะว่าติ
เออ
บาดทีนี้พอตาเข้ามาหลังเวทีเนาะมาล้างหน้าออกแล้วแหมมาถามคนใส่ชุดสีเหลืองๆว่าหั้นไปไสเพิ่นขึ้นรถไปแล้วจ้าจำเราบ่ได้
เออ นั่นติล่ะเห็นงามหลายเนาะ
โอ๊ย หัวมันจะเล่นตัว
เออ
แบบว่า
โอ้
อันคนใส่ชุดสีเหลืองๆไปไสล่ะว่างหั้นว่าซั้นผมว่าสิมาถ่ายรูปนำแหมเพิ่นจำเราบ่ได้เขาขึ้นรถไปแล้วจ้าแม่ก็ว่า
เออเออ เออ
ปานใดผู้เว้านี่ติ
เบื้องหลังหมอลำ
เออบ่ได้มันโตเจ้าของแหม
เบื้องหลังชีวิตสาวหมอลำพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นอีหลี
อีหลี
เวเออ เวลาล้างหน้าออก
จ้า
มันจะเป็นประมาณนั้น
เออ ล้างหน้าออกแหม
เออคันอยากเบิ่งยามยามงามก็เบิ่งเทิงเวทีเออ
ตอนเออ บ่ล่ะ
แม่น
คันหลังเวทีนี่ก็เออสิคนละอย่างกันแหน่จักผู้ใดเป็นไผแหน่จำบ่ได้
เออ เออ โดยเฉพาะตอนล้างหน้าออก อย่าสะ อย่าอย่าคาดหวังอิหยังกับพวกเราเด้อ
แม่น
บ่ทันล้างหน้าก็อั่นก็ก็หยือจ้ะเพราะว่าคันเช้ามา
เยอะ
เออ
นี่คือความหยือปะทะกันค่ะ
เออนี่ก็ยังว่า บ่อยาก บ่อยากให้ เอฟ ซี คาดหวังเนาะค่ะว่าว่าเบื้องหลัง
เออ
<chuckles> เขาจะสวยหรูเพราะนี่คือความเป็นจริงนะคะ
แม่นจ้ะ แม่นอันนี้คือความจริงเลย
โลกอันหนึ่งโลกความเป็นจริง อันหนึ่งโลกเสมือนจริง <laughs>
แม่น
เออ เอาม่วนๆกับมื้อนี้มามาเลี้ยงข้าวแสงอรุณค่ะ เพื่อนเก่านะคะ
จ้า
เพื่อนเคยร่วมงานกันมานั่นล่ะค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับแม่รุ่งนภาเพชรปานแพงนะคะที่แบบใจดีมากๆเลยตั้งแต่รู้จักกันมาแบบมีแต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ขอบคุณค่ะโอกาสหน้ามาเลี้ยงใหม่ในเด้อ
ตามที่เว้าล่ะ ค่ะ <laughs> โอ้ รุ่งนภาเว้าคือจั่งรุ่งนภาเป็นนางเอกเนาะ
เอ้า
เอ้าก็ยังเป็นได้เดะ
เออ คือจั่งคือจั่งในในความรู้สึกบ่เหมือนแบบเหมือนเหมือนตัวจริงเป็นเหมือนนางเอกมาก แต่ที่คนอื่นรู้จักมันมันบ่เป็นแบบนั้นเดะเป็นคนแบบว่าบ่โลงโปงเปงบ่โลงโปงปัง
คือกันค่ะคือกัน
<laughs>
จังสันบ่ได้มาพ้อกันดอก
ยังว่าเนาะคนเขาเอิ้นว่าคนพอปานกันจั่งค่อยมาพ้อกัน
อ่าคือกัน พ้อกันกันอืมสมสม
แต่ว่า
อืม
พ้อกัน
แต่แต่ว่าเบิ่งผู้เว้าผู้เว้านี่ยังอ่องตองอยู่เดะ
แม่น
แม่นบ่
โดยโดย
อืม
โดยพื้นฐานของรูปร่างเพิ่นเพิ่นเพรียวคือหยังนี่เดะ
อืม แม่นเพิ่นรักษาหุ่นได้
เออ เออหน้าเพิ่นก็สวยอยู่
เออ เออแน่
อืมแม่นจั่งซี้
เออ
โอ๊ยมันสิกินข้าวบ่ได้ดอกมันจะจะญ้องหลายกว่านี้หลายแล้วสิ
ยาม
มันสิลอย
อิ่ม
ยามอืมยามใดแบบว่าสิเป็นคือเพิ่นนะเฮ็ดจั่งใดก็บ่เป็นคือเพิ่นแหมยาวิ
เออเราก็อย่าเครียดอย่าคิ้วขมวดจั่งซี้
<laughs> เออนั่นๆๆเริ่มแล้ว
โอ๊ย
เออ
เออเริ่มแล้ว
โอ๊ย
เริ่มแล้ว
มันอดบ่ได้แหมมันมันอั่นมันติดนิสัยแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
เออเออคันเว้าก็เว้าซื่อๆอย่าหนีหน้า
พยายามยิ้ม
อืม
เออ
<laughs> ยิ้มไว้
ตาบ่หนีดอกจ้ะ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เอออย่าอย่าเอาเทิงเวทีมาลงมาใส่หม้องนี้เออ
โอ้มันคนละอย่างกัน
<laughs> เอา
แม่นอันนั้นบทบาทอีกบทบาท
อ๋อ
กินเฮากินข้าวบัดนี้สิสิบ่ได้กิน
หนึ่ง เออ
เอาบัดนี้
ข้าวเดี๋ยวสิหน้าสินิ้วคิ้วขมวดคักกว่าเก่า
มามาพี่น้องหิวแล้วบาด
อะ จ้า
อ้าวลงมือแล้วเด้
ที่นี่กินนำกันค่ะ
จ้า
อลงมือ
มา
กินข้าวนำกันค่ะ
แล้ว